ที่เราเห็นตอนนี้นะคะก็คือสาหร่ายทะเลนะคะ แล้วก็ มีหอยแมลงภู่ ช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำลดนะคะ เราอะสามารถเดินลงไปทะเลได้ แล้วบรรยากาศที่เนี่ยคือประเทศ นอร์เวย์นะคะ นอร์เวย์ อยู่ในเขตของภาคเหนือของอัลตา แล้วบรรยากาศเนี่ยคือยอมรับเลยว่า โหสุดยอดมาก ไปเห็นของจริงแล้วจะรู้นะคะว่า คือมัน nature มาก คือสวยมากและเป็นธรรมชาติจริงๆ ได้สัมผัส ถึงความเย็นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงซัมเมอร์ ซัมเมอร์ของประ ประเทศเขาเนี่ยแบบ มันเป็นช่วงหน้าร้อนของเขาเนาะ แต่มันไม่ใช่อ่ะ มันเป็น เป็นลักษณะ <laughs> คืออากาศมันเทียบกับบ้านเราเลยนะ ประเทศไทยเราอะ ซึ่งของเรามันเป็นประเทศแบบเมืองร้อนเนาะ แล้วทีเนี้ย เอ่อ อยู่ที่นู่นน่ะ โอ๊ยตาย อากาศเย็นมากๆค่ะ คือเริ่มต้นเนี่ยคือ สามถึงแปด องศานะ ที่นั่นน่ะ ตอนนี้คือบรรยากาศคือรับรู้ถึงความหนาว หนาวเหน็บ แล้วมันเย็นมากๆ แล้วแต่ว่ามันสวยมากๆนะคะ แต่สาหร่ายทะเลไม่ตายนะ แล้วก็หอยแมลงภู่ก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะ